มติ 6-1 เสียงในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.รอบที่ผ่านมาแม้เสียงส่วนใหญ่จะโหวตให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 2.5% แต่ก็มี1เสียงที่เสนอให้ลดดอกเบี้ยลง 0.25% เพราะห่วงว่าเศรษฐกิจไทยอาจขาดความต่อเนื่องหรือแรงส่งที่ดีทำให้การขยายตัวทางเศรษฐกิจต่ำกว่าที่คาดการไว้ ทั้งนี้เสียงที่แตกเป็นขาลงของกนง.ในการประชุมรอบที่แล้วทำให้สำนักวิจัยต่างประเทศบางแห่งเช่นเครดิตสวิสหรือแม้แต่ JP Morgan มองว่าดอกเบี้ยไทยมีความเสี่ยงที่จะถูกปรับลดลงได้ในการประชุมครั้งถัดไปซึ่งตรงกับวันที่ 16 ตุลาคม 2556 อย่างไรก็ตามในส่วนของนักเศรษฐศาสตร์ไทยกลับมองว่าโอกาสที่ดอกเบี้ยนโยบายจะลดลงมีน้อยมากเพราะเศรษฐกิจไทยเวลานี้ถือว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไทยอุสราวิไลพิษประเมินว่าโอกาสที่ดอกเบี้ยนโยบายจะปรับลดไม่อยู่ในความคิดของเธอเลยสาเหตุเพราะตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวทั้งของไทยและต่างประเทศมีสัญญาณดีขึ้นทำให้ภาคการส่งออกของไทยเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งขณะที่งบประมาณปี 2557 ก็สามารถผ่านสภาได้เรียบร้อยแล้วส่งผลให้การเบิกจ่ายภาครัฐกลับมาเป็นปกติอุสราบอกด้วยว่าตัวเลขเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่ 2 เติบโต 2.8% น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของปีนี้แล้วและเชื่อว่าช่วงที่เหลือของปีอัตราการเติบโตน่าจะทำได้ประมาณ 3-4% ซึ่งทำให้ค่าเฉลี่ยทั้งปีที่ 4% มีความเป็นไปได้สูงดังนั้นดอกเบี้ยนโยบายในระดับ 2.5% จึงเป็นระดับที่เหมาะสมกับเศรษฐกิจไทยขณะที่กรรมการผู้จัดการศูนย์วิจัยกสิกรไทยชาวเก่งชนประเมินว่าการประชุมกนง.ครั้งนี้เชื่อว่ากนง.จะตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมคือ 2.5% เนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจในประเทศยังไม่ชัดโดยเฉพาะอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจช่วงไตรมาส 3 ซึ่งจะมีการประกาศในเดือนพฤศจิกายนนี้จึงคิดว่ากนง.น่าจะรอดูตัวเลขดังกล่าวก่อนแต่ก็เชื่อว่าตัวเลขน่าจะออกมาดีขึ้น
ในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินคง พิจารณาความเสี่ยงต่างๆนะครับแต่ในรอบนี้เนี่ยเราคาดกันว่าเขาคงยังไม่ปรับ เปลี่ยนดอกเบี้ยนโยบายในตอนนี้เพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนสำหรับฝั่งไทยเนี่ยผมว่า ตัวเลขที่สำคัญน่าจะเป็นตัวเลข GDP ไตรมาส 3 นะครับซึ่งจะออกมาในเดือนพฤศจิกายนมากกว่าฉะนั้น รอบผมว่ากนง.น่าจะรอดูตัวเลขตรงนั้นเพราะว่าเราคาดกันว่าตัวเลข GDP ไตรมาส 3เนี่ยมันควรจะดีขึ้น และในรอบนั้นเนี่ยในรอบที่จะประชุมครั้งถัดไปคือประมาณปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็น่าที่จะเห็นเรื่องของเพดานหนี้ชัดเจนกว่ารอบนี้ครับคือในรอบนี้ผมคิดว่าคือตัวเลขต่างๆเนี่ยมันยังปะปนกันอยู่นะครับแล้วก็ตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขล่าสุดของธปท.เนี่ยเศรษฐกิจก็ค่อนข้างทรงตัว คือไม่ได้ชี้ในทางที่ถดถอยแย่ลง มีปัญหารุนแรงที่จะทำให้จะต้องตัดสินใจลดดอกเบี้ยทันทีผมว่าเขาน่าจะรอดูได้ครับตัวเลขสำคัญอย่างที่เรียนน่าจะเป็นตัวเลข GDP ไตรมาส 3
เช่นเดียวกับกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้ธีรนาถรุจิเมธาภาสซึ่งประเมินว่าดอกเบี้ยนโยบายยังไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงเพราะแม้เศรษฐกิจจะเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ขณะที่เงินเฟ้อไม่ได้เป็นประเด็นที่กนง.ให้ความกังวลจึงคิดว่าในการประชุมครั้งนี้กนง.จะตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมส่วนการชะลอตัวของเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมานั้นธีรนาถบอกว่าสาเหตุหลักเกิดจากการชะลอของภาคการส่งออกซึ่งเป็นผลจากเศรษฐกิจต่างประเทศนักลงทุนเข้าใจสถานการณ์ดังกล่าวดีส่วนสถานการณ์น้ำท่วมแม้จะมีความรุนแรงขึ้นแต่เชื่อว่าจะไม่สร้างปัญหาใหญ่โตพร้อมกันนี้เขายังบอกด้วยว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างชัดเจนในปีหน้า
ก็เรื่องดอกเบี้ยนโยบายของ MPC ของไทยก็คิดว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ น่าจะคงไว้ประมาณในระดับนี้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าดูทั้งปัจจัยความเสี่ยงภายในและภายนอกประเทศเนี่ยเราก็ยังมองว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับแล้วก็เรื่องอัตราเงินเฟ้อที่แน่ๆเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่กังวลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าแบงก์ชาติหรือ MPC เนี่ยคงยังไม่น่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ย หรือแม้แต่ลดลงนะคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของทรงอยู่ในระดับนี้ต่อไปครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาไม่ได้กดดันให้
คิดว่าไม่น่านะครับเพราะว่าผมว่าปัจจัยเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจที่ชะลอตัวเนี่ยก็รู้อยู่แล้วปัญหามันเกิดจากการชะลอของภาคส่งออกด้วยเป็นหลักนะครับก็อาจจะมีเรื่องน้ำท่วมบ้างแต่คิดว่าเรื่องน้ำท่วมปีนี้ก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นใหญ่โตเหมือนเมื่อ2ปีที่ผ่านมา แต่ประเด็นที่ผมว่าแบงก์ชาติหรือ MPC ก็จะจับตาดูคือแล้วเศรษฐกิจปีหน้าจะฟื้นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น เศรษฐกิจก็น่าจะเริ่มฟื้นปีหน้าแต่ดูแล้วก็ไม่ได้แรงมากครับปีนี้คาดว่าจะโต4ใช่ไหมครับปีหน้าก็จะโตประมาณ 4.5 ก็คิดว่าเรื่องความร้อนแรงทางเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้เป็นประเด็นที่ MPC จะกังวลใจมากมากนัก
อย่างไรก็ตามมีบางความเห็นที่มองว่ากนง.อาจตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% ในการประชุมครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนวัน วินอุดมรัชตวนิชประเมินว่ามีความเป็นไปได้สูงที่กนง.จะตัดสินใจปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% ในการประชุมครั้งนี้ สาเหตุเพราะเศรษฐกิจไทยยังมีแนวโน้มชะลอตัว ขณะที่การส่งออกฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดการไว้ ประกอบกับเศรษฐกิจโลกยังมีความไม่แน่นอนสูง ในขณะที่ดอกเบี้ยแท้จริงเริ่มกลับมาเป็นบวก จึงเปิดโอกาสให้กนง.สามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาได้
ดอกเบี้ยนโยบายนะครับทิศทางในช่วงตุลาคมแล้วธันวาคมเนี่ยนะครับทางวันมองว่าการประชุมเดือนตุลาคมเนี่ยโอกาสที่ทางธปท.เนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายมา 2.25% เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับเหตุผลหลักเนี่ยข้อที่ 1 ก็คือเศรษฐกิจของไทยเนี่ยยังมีแนวโน้มชะลอตัวต่อเนื่องนะครับ2ภาคการฟื้นตัวของการส่งออกเนี่ยก็ค่อนข้างช้ากว่าที่คิดไว้นะครับและ3เนี่ยในแง่ของเขาเรียกว่าความไม่มั่นคงของเศรษฐกิจโลกซึ่งจะส่งผลต่อกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเช่นกันซึ่งจาก3ปัจจัยนี้เนี่ยผมคิดว่าในแง่ของธปท.เนี่ยในแง่ของอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงหรือว่า real rate ที่ยังเป็นบวกอยู่นะครับทำให้ในแง่ของโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายมีค่อนข้างสูงนะครับ
ทั้งหมดนี้คือมุมมองความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์และนักลงทุนสถาบันของไทย ส่วนคำตอบแท้จริงจะออกมาอย่างไร วันที่ 16 ตุลาคมนี้ทราบผล